สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าเลขเด่นเนาะค่ะ เฮาให้เด่นไว้ 925 เนาะค่ะ ออก 63422 เนาะค่ะ เข้าเลขเด่น เลขเจาะเฮาให้ไว้ 35 ลาวสตาร์ออก 34 ผิดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าลาวสตาร์ของเฮาสิมีตัวใดแน่ มาฝากพี่น้อง FC เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อนี้ เด่น เด่น 4 7 0 ค่ะ สองตัว สองตัวบนล่าง มี 45 04 48 47 05 57 49 06 67 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้อง FC มักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาว เลขไทย เลขฮานอย มันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC มักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์สามตัวมื้อนี้ก็สิมีอยู่ ลาวสตาร์สามตัวสิมีอยู่ สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ โทษค่ะ ลาวสตาร์สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหาง สามตัว ก็สิมี 647 964 479 796 496 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิขอลาพี่น้องเอฟซีไปก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ